คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เพิ่มเติมกะ
สบายดีพี่น้อง เบิดสุผู้สุคนเนาะ สบายดี FC ทุกท่านพี่น้องเอ้ย
เป็นสะพานบุญให้ผู้หลักผู้ใหญ่
อันนั้นจะเป็นเฮือนนางร้อยเด้อนะ เอิ้นนางออกมา เอาของ
เพิ่นคือเก่าหั่นแหละเนาะ
มากับลูก ผัวบ่อยู่พี่น้องเอ้ย ผัวบ่อยู่เนาะ สงสัยผัวไปเกี่ยวข้าวหั่นแหละ เพราะว่าเราบอกไว้แล้ว เราสิไปเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าว พอได้ข้าวกินว่าซั่น พอได้ข้าว บ่ได้เอาอันนั้นดอก บ่ได้เอาเงิน ไปซอยเขาเจ้า เผื่อว่าเขาจะใส่ข้าวมากิน เพิ่นว่าเขาเจ้าให้เท่าใดก็เอา ซอยกึ่ง คือนางร้อยกับลูกนี่ก็อยู่เฮือน เลี้ยงลูก ผัวไปเกี่ยวข้าว เร็วๆ เอาพายมายังกระเป๋าอะนะ บ่ต้องเอามากระเป๋านะ มาเร็วๆ เจ้าคือบ่อุ้มน้องอยู่เฮือน มาแล้วแม่กับลูก หัวเหลื่อมมับมาบ หมวกบ่ใส่ นางบุญมี เจ้า พ่อเจ้าบ่อยู่บ่ ไปไส ไปไส
เกี่ยวข้าว
ไปเกี่ยวข้าว เฮ็ดได้ก่อน
ไปบ้านลูก
เออ อร่อยเด้ เยี่ยมนะ
สวัสดี FC
ลูกหลุดมือแล้วพอแห้งแล้ว เวรกรรมอีกแล้ว อะไร ที่เอาของในใจสบาดนี่ เฮ็ดอะไร
เฮ็ดอะไรมา สบายดีแต่ผู้เดียวบัดนี้
สบายดี
สบายดีวะล่ะ
สบายดีป้าลุง
บุญเพ็ง
ดี เออ
ตัวใส่กางเกงตัวนี้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
คือสิหมักแฮง
นี่เนาะ ว่าพี่ลูกนะสิอุ้มให้
ซักแห้งแล้วนะ ซักแห้งแล้วนะ เจ้าจมลงมา อีหยังอะนะ อีหยังอะนะ ยิ้มเป้ยเลิศบุญเพ็ง ข่อยเอิ้นบางอย่างจะขึ้นเฉยๆ อยู่
มันบ่แม่นเด้อตัวน่ะเด้อ เจ้าสิเอาตัวใด
ผู้
เจ้าตัวใด
เพิ่นสิดึงตัวนี้ก่อนเด้
บ่ เพิ่นดึงตัวนี้ก่อน
เขาอันนี้นั่น
เขา
เขากระสอบหนึ่ง
ไป
อันนี้ลูกนะสิอุ้มให้มา หรือสาวไล่บ่สิอุ้มลูกให้
ข่อยอุ้มก็ได้
อุ้มขา อุ้มจากข้าไปโลด
เออ ได้อยู่ มา
ขึ้นรถผู้ไปเอากล่องผู้นั่งลอย คันว่าสมมุติว่าสิให้เข้าเจ้านี่จะสิแบกไปได้บ่
เขา
แม่น
บ่แล้ว
เบอร์เร็ว
อิหยังคือว่าบ่บัดมื้อวานคือแบกผ่อนเข้าได้ซะ
ได้สิได้กินใช่บ่เลย
เอออันนี้ก็ตัวนั้นก็ได้
ตัวนั้นมันเบากว่าบ่
มันเบากว่า
มันเบากว่าอันนี้มันหนักกว่า เอา อันนี้จะเป็นฐานเขาเองเนาะพี่น้องเอ้ยซื้อ
ทั้งกับทั้งบุญมีอันนี้เอาเฮ้ยบุญเพ่งเอาทางเจ้า โดยมาเล่ามาคืนเลยเด้อ
อ่ะ หนักบ่เลย ลอยหนักบ่เลย
บ่
อันเด้ลูกอยากซอยลูกสิเอา
ลูกอยากซอยลูกจะถือเองได้เดี๋ยวนี้นะ
อ่ะโดนมา
เอ้ ได้กล่องอีหยังอีแล้วมื้อนี้
กล่องใหญ่อีกแล้ว
กล่องบักใหญ่
บุญหล่นทับนั่งร้อยกับลูกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมาก่อน เดี๋ยวมาเนี่ยมาสิบาลาสิถ่ายรูปมัน
ไปใกล้ๆกันกับแม่
ไปยืนใกล้ๆกัน หนึ่งสองสาม
เออ ไป
เออไปไปนี่
ยัง
ไปแกะกล่องน้ำกันพี่น้องเลย
แบกเอาโลด
โอ้ยนะ
อากล้วยนัก อากล้วยนักบริเฮ็ดแล้วบัดนี้นักบอก อะไรนักก็ผ่อนเข่า
ใครแน่
ใครแน่บาทนี้ นะเอาในภาพให้ข่อย ไปย่างย่างย่าง
อะไร
มือคึก
ส่งมากับบ่ใส่บ่อันนี้
ใส่
นี่
ใส่แล้ววะ
บุญมีนี่
ใส่หรือบ่ใส่บ่จัก
ส่งก็บ่ได้ใส่
เดี๋ยว FC สิว่าข่อยเลยเดี๋ยวอุ้มลูกจังอุ้มลูกเขาจังขาบ
ก็สิว่าได้แม่ก็ยังอุ้มจากข้ามาของใด
แม่เขาน่ะอุ้มจังคาบแต่เฮิงแล้วพี่น้องเพิ่นว่าบ่เป็นหยัง เดี๋ยวสิว่าน้ามาว่าเฮาอุ้มจังคาบเด้ ฮัลโหล
แต่ว่าผัวอยู่ห่มกล้วยผู้ประจักนางลอย ว่าผัวบ่อยู่
ไปแต่เช้าผู้บ่ โอ้ไปแต่เช้าผู้ ฮู้อยู่บ่ว่าเจ้าอาการกำเริบนะคือยังไป
แม่บ่ได้บอกฮอดผัวบ่ ยังอยู่หลังคาผู้ป่า ป้าตัวบดตาตานางลอย
หลังคาไหน
หลังคาไป
เออ มันจะเป็นหยัง มันแห้งๆไว้เลย เอา ขึ้นมาเด้อ ฮะเด้เอาคันไดไปก่ายเลย ครัวนางลอย หายังเห็ดบ่แล้วดอก
บ่แล้วแล้วเฮ้ย
โก้ยโก้ย โก้ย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  อะไรของชิวางบุญมีในบาทนี่
โอ้ย
เอ้า
เอาไปให้แม่มันใส่ส่งให้ลูกอ่ะ
บ่ได้ส่งใช่บ่
รอ
ป้าทุกเอามาแม่นางลอย
เอาไปโลดไปโลดจิบปากกล้องให้นี่
พาผัวไป เห็นบ่ น่ะ เอานะจะมาตัดเลย
ใส่
บ่เห็นเลยกันไกลจะเข้าไปถิ่มใช่เลย ไม่ใช่
เออ
เออ
แม่งูมันก็สิตอดตาแม่เจ้าน่ะ เอาเปิดตัดโลด เปิดเป็นบ่ พร้อมแล้วบ่ พร้อมแล้วอยากฮู้แล้วบ่ว่ามีหยังในกล่อง
เอาดึงออกก่อนก็ได้เสือกผัวเจ้าบ่อยากได้เสือก
สิเป็นหยังตัดออกโลดแล้ว
เอาเพิ่นเราบ่อยากให้มันขาดเด้ เอาปลดหลอดกันน่ะออกก็ได้
ระวังเด้อ มีตัดตะเลินถึกมือซะเด้อถึกมือลูกซะเด้อฮะเด้ฮะเด้ฮะเด้
ตัดกันไกลบ่ได้เป็นเลย อ่าดิ อืม
น้อง ฮะ
เอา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  เอาคัก
เออเอ้ย
ๆโอ้ย
ตามมันตามมัน
อากู นางลอยว่าซั่น เอามานี่ก็สิปาดให้แล้วเจ้าแกะเอง โอ้ย ปวดย่านเด้ ตัดมือมันลูกมันติ
ทำอะไรเป็นบ้างเธอ
วันนี้ ดิ
อาบอยู่บ่น้ำมื้อนี้
อาบน้ำแล้ว
ฮะ
อาบแล้ว
ทั้งแม่ทั้งลูก จะบอกครัวจะบอกนางลอยเมื่อวาน
บอกแล้วมันเกี่ยวข้าวลูก
ฮะ
ไปเกี่ยวข้าว
เกี่ยวกับลูก
เออ
เออ ตะเลินไปใส่ซะหัวลูกเขาฮะ
พอแห้งแล้วเนาะ
เย่
จบซะโอ้ยบ่อยากเบิ่งเด้ กรรไกรปากหัวเกเดอยู่นี่
ขอ
สยองเด้อ
มามา
มารุ้นกันนางลอยกับบุญเพ็งได้กล่องอะไร โอ้ได้สวยงามแท้เลย ได้กล่องอะไรส่งตรงมาจากขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ประเทศไทย
จะเกี่ยวเป็นยังนางลอยอ่ะบาดนี้
เบิ่งก่อนเบิ่งของในกล่องก่อนอย่าผ้าอ่อน
เดี๋ยวพระ
ซอยนะเอาไว้ก่อนบุญเพ็ง
เก็บก่อน ดี มันนี่มันบ่คึกปานใด
เอา เมื่อวานนี่คือจมอยากกินขนมบ่นางลอย ข่อยนี่แหละอยากกว่าฉัน
ไป
มื้อนี้
โช
ก็เลยจัดมาเลยขนมเต็มกล่องบักใหญ่บ่นี่
เต็มกล่องซีรีส์แรกมาอีกแล้ว ปาดโช
เอาเอามึงดู
บุญมี บุญ
บุญมี น้องบุญมี
ขอบสนแล้วเขากำลังเห่อกับขนม
มันหมุนออกมา มันหมุนออกมาแล้ว เอื่อยเอาเนี่ย
ถือหัวน้องถือหัวน้อง ปาดโช
เอาออกก่อน อย่าโยนเด้อนางลอยคอยว่างเด้อ
วางวางวางดีๆวางดี
คอยปงคอยปง อิหยังอะน่ะ
ๆยังอะนะ
เอา
แม่นยัง แกะมึงดู
อย่าพาเอาออกก่อน
不要了，
ออกก่อน
我把这边。
เอาออก
ค้นออกก่อนค้นออกก่อน เอาออกเอาออกบุญเพ่ง
อย่า เบิ่งเอาเพิ่นเขียนมาได้ๆนะ เอามาดูขอสิอ่านเบิ่ง
ยังนั่งลอยอ่ะนะ
ยากำจัดเหา
เออสบู่มีแต่สบู่เลยบ่
สบู่
เออสบู่
มียากำจัดเหาอีก
<coughs> ยากำจัดเฮายาน ดีเซลาอีเด้อ
อันนี้เขียนมาเลย
เพิ่นผากสบู่มาให้ก็ใส่เด้อ
ยาทา
<coughs> ขี้กาก
กา กาเกลื่อน ยาหลอด
เดี๋ยวออกเอาออก เออ เออเอาออกเบิดนั่นแล้วเอากล่องไปไว้ทางหลังผู้บาท
ยาสระผม ยาสระผมตาเกิ่งรักษา
รักษาโรคขี้กาก
<laughs> รักษาเชื้อรา
ป๊าดตัวแรกขนมหมักนั่งลอยมา
กาก เกลื่อนแชมพู
โอ้สามกล่อง สี่กล่องป๊าดทำที่กินบาทนี่ กินให้เบื่อไปเลย
บ่เบื่อนะ ยากำจัดเหานางลอยและลูก
บ่ได้บ่ได้บ่ได้บ่าวลาวต้องจัดให้เป็นระเบียบก่อน
เป็นยาสระผม เอาน้ำใส่ผมให้
บ่าวลาวสิจัดให้เป็นระเบียบก่อนเท่านั้นนะ
เปียกใส่ยาสระผม
บ่ได้ต้องเฮ็ดกระจุยกระจายไปเลยพี่น้องเอ้ย
ทิ้งไว้5 นาทีแล้วล้างออกยาสระกำจัดเหา
ซีรีแลกอันนี้เอามานั่งรอยกล่องนะมา
หนึ่งขวดใช้ได้
สิว่างให้เพิ่นเฮ็ดนำกัน
อันนี้ก็มีได้ยาดม
เฮ็ดนำกัน
เอ้ยอันนี้มันนี่นี่นี่เด็ดใหญ่นี่นี่นี่
โจ๊กบ่
6 ปีขึ้นไปเป็นโจกเลย
เออ
โจกใส่ผักใส่ไก่นั่งร้อย เนี่ยตัวนี้ให้ลูกจะกินเด้อนี่ ตัวนี้มันคนละหนนี่เอาตัวนี้เด้อ จำให้ได้ได้เคยโดยซื่อๆได้เคยเอาตั้งสูง เพิ่นเห็นว่านั่งร้อยมักเอสเซ
หกกล่อง
จัดมาเลยสี่แต่ว่าหกไม่ใช่
เออสี่เนาะเขาเอาไปละบ่าวลาวแล้วก็
ก็เลี้ยวหาหกกล่อง
สี่
เอาตัวนี้คือเอาตัวนี้ก็จะเด้งเอ้า เออ วางลงอันนั้นตี อ่ะโชว์
สบู่บ่นะมาพี่สบู่น่ะ มา สิจัดให้เพิ่นเฮ็ดนำกันนี่จะน้อยว่าย่านว่าของมันตกหล่น
อ่ะ
ไม่มีอะไรตกหล่น
ของไอ้กึ่ง
มีแต่มาหล่นอยู่เฮือนนางร้อยโลด
ของไอ้กึ่งอันนี้ยาทากะเกลื่อน
ของผัวเจ้า
ยาดม
สิจัดเลยบ่ เห็นแล้วอยากจัดก่อนเลย
เดี๋ยวบอกก่อน
อยากลองเลย
เผาจัดเลย
เมื่อแล้วบ่ ทางหลังบ่ได้ยังหลังบุญเพ่งอ่ะ
หมดแล้ว
เอามา
มันมีบ่
นางลอย อันนี้สิเป็นยาขาหาวเด้อ
อ๋อ
มันเป็นคือแชมพูในสระได้ครั้งเพิ่นว่า ไอ้สระแล้วก็มักไว้ประมาณ5 นาทีจากล่างออก เด้อ
เนอะ
จำให้ได้เด้อเฮ้ย
มันกระโพดกระโพกองท่วมหัวท่วมหาง พี่น้องเอ้ยจัดสุดใหญ่อีกแล้วนี่
ชุดใหญ่ให้นางลอย
บ่เลียมาเลียมา
หันมาบุญเพลง
โอ้
บุญหล่นทับ
บุญหล่นทับอีแหละ
ทับอีดี
ยกมือได้แม่สาธุได้แม่
ทับ
สาธุ
บุญเพ่ง
ทับเกือบเอามาบ่ได้
โดย ห่วย พี่น้องเอ้ย
สบู่
โอ้โห
อันนี้อีหยังอันนี้
จัดสุดใหญ่ให้นางลอยกับลูกอีแหละ
สบู่มั้ง
ป้า
หอมเด้อเฮ้ยสบู่อันนี้
ดีใจนำพี่น้องเอ้ยดีใจนำ
สบู่นี่ยังบ่เคยใส่เลยสบู่นี่ หอมหอม
แม่นบ่ แม่นโปรเทคติ
บ่ได้สบู่อันมงคุด สบู่มงคุดหอมหอม มันสบู่เทกจะมาแต่ใส่ บ่มีใครได้ใส่คือนางร้อยดอก
จัดชุดใหญ่
เอาเว้าซื่อๆโลด
ไฟกระพริบ
เนาะ
ใส่แต่ของดีทั้งนั้นเลย
ใส่แต่ของดีมียี่ห้อ
<coughs> คนยังคือว่าวาสนาดี
ว่าสิซอยเก่าหรอกแม่จอดลงเก่าแม่
ซอยไผ
จ่อยเอื้อยเอื้อยบ่ให้ใส่
โอ้เราก็มา
แซ่บบ่ขนมนะนางลอย
ขอบริกินเลย
ใครจะกิน
เนี่ย
แซ่บบ่บุญเวง
นี่ยาเนี่ยให้อะไรให้นั่งดมโลดยาดม
ตอนเขาซื้อให้ตอนนั้นได้เบิดระบ่ตามมึงดู
จัก
แบบนี้แหละ
ไปทิมในใส่แหละเพราะว่าไปดมแล้ว
อะไรลอยเบิดแหละ แบบนี้เด้ที่เคยซื้อให้เจ้าตอนนั้นเด้
ทิมเลยนะไปทิมในใส่
เบิดแหละ
เนี่ย
นี่
มันมีเบิ่งอย่าง
เอาไว้ดมย่างแล้วก็ใส่ตัวเก่าก่อนตัวนี้เก็บไว้เด้อ
ผัวสิมาจังโมงนี่
ไปแต่เช้าพุ่น
สิมาจังโมงเมื่อวานนี่มาจังโมงเมื่อวานน่ะ
วันนี้ค่ำพุ่น
จนมืดเลยบ่
นอน
บ่ได้เมามาบ่
บ่
ได้ว่าเมามา
บ่ได้มา
อันนี้นะไปกำจัดเลยเด้อเฮาสุมเจ้านะ เพิ่นซื้อมาให้เลย บ่แม่นยังเก่ายองยองยองอีกได้ บอกหมอหมอสิจักอยู่เนาะหมอสิลืมมันสิจำได้
ไอ้ บุญเพ่งขนมน่ะจะแบ่งกันเอ้ยนุชจะกินน้ำในเด้อ เอ้ยนุชเอ้ยดำจ้ะน่ะนี่นะนี่ขนมน้อยๆ
เขากินดอกเด็กน้อยกองเด็กน้อย
นี่มัน 3ห่อ 4ห่อ
ฉันกินต้องกินตัวนี้พี่
นางร้อยนี่คือสิบ่อยากเลยแหละพี่น้องเอ้ยเอลซี่นี่ยันเบื่อแล้วล่ะ ขนมตัวนี้นี่ แม่นบ่ลอย เบื่อแล้วบ่ตัวนี้
บ่
สิกินจังมื้อ สองมื้อ
สี่กล่องสองมื้อ
กินสองมื้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
มื้อละสองกล่อง แม่นบ่น้องลอย มื้อละสองกล่อง
ไปเอามาไข่
ฮะ สิเอาใส่หยังใส่ถุงบ่ สิเอาใส่ถุงบ่
แต่ก็มี
ว้าวเฮ้ยแกะนี่ปะแล้วว่านี่เฮ้ย
ตา เอ็นเอามาไข่
เจนิงพี่น้องเอ้ยเนาะเจนิงเจใหญ่ใจดีใจสปอร์ต
ตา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  เอ็ดตัวนะ
จากจังหวัดขอนแก่น
ให้ไปทางอีบันไดนะ
หรือว่าพี่นิง เนาะเพิ่นก็จานให้บ่าวลาวคือกันกล่องหนึ่งคือกัน แต่ว่าแกะไปแล้ว <coughs> แต่ก็สิได้ไปคนละแบบนั่นแหละเพราะว่า
แกะไปแล้ว
เขามันมีเด็กน้อยนะเออมีข้าวซีรีแลก
แม่น แต่ขนมได้คือกัน
อีกอย่างหนึ่งเด้อลืมบ่าวลาวลืมพี่นิงเอ้ย ผมลืมมายาแก้ไอมาให้นางร้อยซะ แกะแล้วเตรียมจะมาเลยแหละบัดลงเฮือนมาแล้วก็มาเลย มื้อหน้ามื้อในพุ่นละ
มือใหม่พุ่นแหละมาตลอดอยู่ นอนนางลอยโอ้ยก็ยันมีดอันกันไกลอัน
เอ้า แต่กระจุยกระจายละบาด
นั่นจ้ะ
กินเป็นอยู่บ่ซีรีแลก เฮ้ยช็อกโกแลต
ไป
ช็อกโกแลต
รสช็อกโกแลต
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมานี่สิปาดให้นะโอ้โกยบุญเพ็ง
พอแล้วเอานี่
นางลอยระวังเด้อมัน <coughs> กันไกลกับลูกเจ้านะ
แกะออกแล้วฮะ
บุญมีนะ อย่าไปใกล้ลูกเจ้าจะหน่อย
เอาไปไหว้บัดนี้กันไกลนะ
บ่
แกให้ลูกแล้วไปไหว้สูงๆจะน้อย
อืม อืม
ให้ได้กล้วยมาให้นะ
บ่ยัง
แต่มื้อใด
มันนี่แล้ว
มือนี้
มื้อนี้บ่
เลย
<coughs> บ่าวเวียงมากับไผมื้อนี้
มาคนเดียว
บ่าวจ้อยบ่ได้มาบ่ <coughs> เอาไปใส่ เพิ่นเพ่ง
ไปเก็บ
เออจะไปให้แล้ว
อืม
ไวอีหลี ไปให้เอื้อยนุชเอื้อยอันน่ะเอาไปแล้วมาเด้อ
ว้าว บอก
เห็นบ่เพิ่นเพ่ง
ไม่
คือว่าไม่
ไม่ต้อง ไม่ต้องยุ่งกับฉัน
ไม่ต้องยุ่งกับฉัน
ไม่ต้องยุ่งกับซันนะนั่งร้อยบอกแม่ให้มาเด้อว่าสิ
ดูไว้แล้วเด้อ ดูไว้แล้ว
นั่นยังคือว่าแต่ไทยแต่ว่านั้น
ไผสอนให้เว้าไทย
บอกยัง
บ่าวเวียง
บอกยังเอามา
<laughs> บ่าวเวียง สอนคือมาสอนคักแท้เอ่ย สอนไม่ต้องยุ่งกับซันเพราะว่า โอ้ย
นางลอยจะบอกลูกจะเด้อ
เด็กน้อยพี่น้องเอ้ยมัน บอกแนวใดมันก็ได้แนวนั้นแหละ <coughs> โอ้ย ของดีบ่าวลาวบ่พาเว้าให้ขนาดนี้ ว่าแล้วมันก็ไปโลด มันสิกลับมาอยู่แล้วว่าเนาะ
กลับมา
เพราะว่ายังมีของให้บุญเพ็งอยู่ได้ ยังมีอยู่ได้ว่าในเบิดเท่านี้ได้
เลย ผมบอกเลย
ผัวบ่ได้ไปเยื่องบ่เมื่อคืน
บ่ได้ไป
ที่แรกเอื้อยเจ้าว่าสิมานำบ่าวลาวได้มื้อนี้ พรวิไลน่ะ ว่าสิมานอนอยู่พี่
มาขอข้าวน้ำเจ้า
สิมาขอข้าวนำนางลอยมากินก่อนข้าวเบิดกินแล้วว่าซั่น เจ้ามีอยู่บ่ข้าวสิแบ่งให้เอื้อยน่ะ
มีอยู่บ่
คอยหมดเลย
เอื้อยมาก็แบ่งให้เอื้อยแหล้วถ้วยหนึ่งสองถ้วยก็แบ่งกันเฮ้ย
แบ่งกันกิน
เออคันเข้ามาเลย
เพิ่นว่าสิมาได้ เขียดเมื่อวานนี่ก็เอาให้อัน
เออเขียดเจ้านะบ่าวลาวเอาให้เอื้อยเจ้าเด้อเมื่อวานนี่เด้อ
บ่มีแนวกินนะซั่น
บ่าวลาวบ่ได้กินซ้ำบ่ได้มากินสงสารเขาเขาบ่มีหยังกิน เขาบ่มีผู้หาคือเจ้าเฮ้ยเบิ่งดูกันไกลน่ะ มันจะไปแทงคอมันเลยนะ
ลอยเก็บเอาไปเก็บรถเอาไปเก็บรถ เอาไปเก็บ อุ้ยขอยานเลย เอาลงนะเบิ่งนี่ สูงแต่บ่เห็น ตายเห็นลงนะ
เอาลงแล้วนะ
ขนมมันจะบ่มักบ่นางลอย
เอาเลย
ให้เอาข้าวกล่องคือเก่ารถ
นี่ดิ ขนมเล็กน้อย เป็นเม็ดน้อยๆดิ
เนาะ
ข่อยว่านี่จะจำดูนี่อันนี้ยัง
โอ้โห
อันนี้เห็นบ่
กระสร้างผัวมาอะไรผัวเบิ่ง
เบิ่งกับปัญญาอ่านออกคันบ่บอกอุ้ย
<coughs> มันมียาผัวเจ้าอยู่
อ่านบ่ออกก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นยาอีหยังต้องเฮาบอกไว้แล้วก็สิจำ
เออของนางร้อยกับลูกอันนี้
อันนี้นะยาขาเฮา
อืม
นี่นะยาขาเฮา
ขอ
สะเอาน้ำใส่ผมเปียกแล้วก็สะสะคือแชมพูเด้
เนาะ
สะแล้วก็มักไว้5 นาทีแล้วก็ล้างออกบาดนี้เด้อ
เนาะ
จื้ออยู่บ่
ใส่ได้หลายเทื่อ บ่แม่นใส่ทีเดียวเบิดได้เฮ้ย
จื้ออยู่
จืออยู่
เฮ็ดแนวใดเอาเว้าดูเอาคันว่าจื้อนะเฮ็ดแนวใด
นี่
เพราะว่ามีหาว หาวมันไปหมดเลย
เอามันไปเบิดเลยคือเห็นกับงัว คันมันมีเลยคันมีเลยให้เจ้าสะเลยเด้อ
มันก็สิเกาอันผมป่งน่ะมั้ง
เก็บไว้ เก็บไว้คันบ่มีเฮาแล้วก็ได้ อันนี้นะ ยาหลอดนะว่าอันนี้ยาหลอดทาหิกะผัวเจ้า
แม่
ยาสาหัวตัวนี้
ยาสาหัวบอกยาสาหัวของผัวเจ้า
เนาะ
ให้ผัวเจ้าสะผู้เดียวทาเป็นขี้กากขี้เกิดเชื้อรานะ
เบิ่งฮะ เบิ่งตัวยาสาหัวนะเบิ่งหาแม่นบ่
แม่นนั่นแหละเชื้อรา
ยาสระผมตะเกิ่ง รักษาเชื้อรากะเกลื้อน
ข่อยสะตัวนั้นก็ยังเศร้าอยู่เดียว
โอ้ ขวดละ170 บาทพวกนี้นะ ฝาตัวน้อยๆน้อยๆ170
บ้านเฮาบ่ได้มีได้เห็นบ่ตอนนั้นสิสะ
บาท
นี่อันนี้ของผัวเจ้านี่บ่เด้อ
เนาะ
ทาขี้เหือดกากนี่ยาสระผมตัวนี้
ตาขี้เพื่อน
ยาสระตัวนี้ตัวในมือยาสระเด้อ
เนาะ
อันนี้ยาทาอันนี้ บ่ต้องบอกไว้อยากจะจำได้บ่ได้ได้ถ้าจำบ่ได้ก็คอยมาถามเฮาอีกทีหนึ่งเนาะ
แม่น
<laughs> ตามนั่นแหละนางลอย อันนี้เก็บไว้ดีๆเด้อ มีเฮาและซะบ่มีแล้วก็ยา นี่เด้อสบู่ อันนี้เป็นสบู่เด้อในสองถุงนี่เด้อ บ่แล้วบ่คอยบ่มีสบู่ได้เพิ่นหักเว้าได้ เห็นบ่ตอนนั้น เธอบ่จำบ่ได้ มันบ่มาอีกเถอะ
อ้าว
อ๋อลูกเหี่ยวอีแหละใส่ส่งให้มันก็เหี่ยวแดกใส่เลยเด้
เก็บกับแม่นางน้อยเก็บกับกล่องไว้คือเก่า ขนมนะ
เลยใช้เลยส่ง เขามีเพียงเพิด
เออใส่เบิดแล้วบ่
หมดเลย
เขามีแพมเพิร์ส จริงๆกลางเว้นมันต้องใส่ดอกใส่มันมัดเล็กน้อย ถุงก็หลายโตอยู่แล้วว่า จะก็มาใส่โลด
มาดู
จะหน่อยใส่บ่ได้ได้ฮะถุงบุญมีนะ มันใหญ่ไว้ น่ะเลียมือโลด
แซ่บแห้งเนาะจนดูดนิ้ว โอ้ยอยากนำเด้บัดนี้มานั่งเบิ่งนางลอยกิน
บ่แบ่งนะบ่
บ่แบ่งให้กินนำแหน่บ่จักห่อจักใด บ่สงสารกันแหน่บ่เอามาให้บักกวางบักไก่ บ่ได้เข้าดีซับ
โอ้ วันเพลงนี้
นั่นดิ
กินขนมสายสาย
กินขนมสะใส่
เพลงกินขนมสะทรายครับ
วันเพลง
เอิ้นมา
จุบเลยก่อน
เออมาเอิ้นมาขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่น
จุบเลย จุบเลย
เจ้าเขาอยากบอกนะ บัดแหละ บอกมันไป
อืม
โอ้ลืมโทรศัพท์
สงสัยติดโทรศัพท์ของเขาเลย
อามัง
ใหม่บอกยังมีแต่ใหม่เนี่ยนะ
อืม
เร็ว
บอกอยากยากแน่นะลุงเลย
จุบเลยจุบเลย
บุญเพ่ง บุญเพ่งบุญเพ่ง มานี่เร็ว
จกเข้าไป งัดซ้ายงัดขวา เสร็จไปละบาด เสร็จเข้าไป
เธอ
เก็บข้าวกล่องรถขนมนะ
เก็บเข้ากล่องได้ครับบ่เก็บแล้วบ่าวลาวสิเก็บเอาได้
ให้คอยบอกนี่
ห่วยพอยากเด้อเฮ้ย
ให้คอยบอกกล่องนี่
ให้อยู่บ่กล่องหนึ่ง
เลย ให้บ่
ปันกันที่ได้3กล่อง4
เอา
ให้
กล่อง
แล้วไหม
สิแบ่งคอยอยู่บ่
กล่องหนึ่ง
เอาละแม่กล่องหนึ่งเลย
ให้กล่องได้ล่ะ
ไม่ยากบอก
อยากแน่นะเจ้าบ่ให้ข้อยบ่สิกินได้ติ
เอาละแม่บ่อยากบ่
เจ้าบ่ให้ข้อยบ่สิ
เตี้ย
กล้าเอาซะบ่
แม่บุญมีกินขนมเลยนะ
ให้กินแล้วสิเป็นพี่จัง
เออมันอยู่หั่นล่ะบ่ไอ้บุญเพ็ง
เอออยู่เออมันผมมา เลี้ยวเบิ่งนี่สิ
เอาแล้วลูกตาเกิ่งนี่คือเป็นนั่นน่ะเนาะบาด ลูกนางลอยนี่
บ่เว้าอยากยากเลยนั่น
เป็นไปแล้ว
กลัวอย่าง
มันเว้ายากเลยนั่นตะกี้มันนั่งร้อยจะให้ไปเล่นโทรศัพท์หลาย
ดู
เห็นบ่เวลาว่ายังไม่โลด มีแต่ไม่
ไม่แล้วสิถือไม้แสะไม่แสะพอแล้วจังหน่อยฮะ โอ้ยลอยเอ้ยไม้ฮะเบิดแล้วเอามาไม้ถอดมาลูก ไม้เบิดแล้วบ่มีฮอตไฟซะ
บุญเพ็งบุญเพ็ง
อดัม เดี๋ยวเอาฟองเจ้ามันเอาไปพี่
อืม
นี่
อืม
แล้วตัวน่ะกูวักได้ อุ้ยอุ้ย
เก็บเข้ากล่องเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นใช้บาวลาวกล่องได้พี่น้องถ้าเบิ่งเด้อ เพิ่นสิให้บาวลาวอยู่บ่อ่านเก็บเข้ากล่องเบิดละบาดนี่ เว้าคือซื่อๆ
นี่ก็ใช้เอากล่องตัวไหนเด้อให้ลูกเจ้ากินหน่อยเด้อ
กองตัวได้
อันไหนเบิ่ง เออตอนนั้นมัน6 เดือนขึ้นไปเด้มันเป็นโจ๊ก
กองตัวนี้
เขาใส่กงใส่ไก่นั่นเด้อ
ชอบอะไรเบี้ย มา
นางร้อย จะจำสีมันเด้อนี่เอาตัวนี้ให้ลูกจะกินเผื่อมันเป็นเขาใส่อันนั้นน่ะเด้
ดู สีนี่นะ
ยังไงเออสีนี่พอตัวนี้ มันกินประจำเด้นี่นะนี่มันต่างกันให้หูปนี่
ดู
เบิ่งหูปเอาเพราะว่าอ่านหนังสือบอก
มันได้ 6 เดือนแล้วบ่อยากกินตอนนั้น
มา
7 เดือนบ่แห้งจะบอก6 เดือน
เออ มานั่งก่อนมานั่งขอบคุณป้าเพิ่นก่อนขอบใจป้าเพิ่นฝากนมมาให้
ไว้จะหน่อยบ่ได้กินขนมได้เว้ายาก
อย่าเว้ายากเด้อข้อยบ่ได้เอามาให้กินจักเทื่อเด้อบาดนี้เด้อ
มา
บ่ให้เว้าว่าไม่ได้เวลาบอกอย่างนางบุญมีบุญเพ็ง
บุญเพ่งกันวันนี้
รักบุญมีบุญเพ็งแต่บัดสับสนเลยเว้าลบไปลบมาแหละก็ดี
แค่น้อยผู้ใหญ่เพิ่นบ่แพงเจ้าเด้อ
เจ้าบ่ได้กินได้ขนมนี่
บ่าวลาวบ่ได้เอามาให้ได้จักหน่อยนี่ ปาดตัวเอาเข้าบ้านนี่เต็มกล่องอันเนี้ย ใส่กันจนบ่ได้
<laughs>
เขาเด็ดเลย
เก็บไว้ยาซาเฮาเด้อนะบุญเพ็ง จำได้บ่
ยาสะหา
เออ ยาขาเฮา เอาหอยไว้ให้นี่หอยไว้สูง
อ่ะ ขอบคุณนั่น เจนิ้งเพิ่นบัดนี้ผู้ใหญ่ใจดี ทั้งแม่ทั้งลูก นั่งงามๆนกมือขึ้นดูขนมเต็มตีนลูก
โอ้
บัดเราจะกวด
ก็แล้ว ยกมือขึ้น เว้า ขอบคุณ
ขอบคุณ
แม่หนิง
แม่หนิง
ใจดี
แม่หนิงใจดี
อยู่จังหวัดขอนแก่น
อยู่วัดขอนแก่น
ที่ฝากของกินของใช้
ฝากกินของใช้
มาให้นางลอยกับลูก
ให้นางลอยกับลูก
ให้อยู่ดีมีแฮง
ให้อยู่ดีมีแฮง
สุขภาพเข้มแข็ง
สุขภาพแข็งแรง
ให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวย
อย่าเจ็บอย่าจน
อย่าเจ็บอย่าจน
เฮ็ดหยังบาดนี้ ต่อไป สาธุ
สาธุ
ขอบใจข่อยในแม่บาดนี้
ขอบใจเด้อ บ่าวลาว
ขอบใจ ขอบใจบ่าวลุง ขอบใจบ่าวลุง
เออ
เอากูตุนอนลงไอ้ตู้
ได้ยิ้ม <laughs> บุญมีก็ยิ้ม เว้าบ่เป็นยิ้มเมา
บุญมีขอบใจในแม่ทุในแม่บุญมี <coughs> โอเคพี่น้องเอ้ย ก็สิได้จบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
เดี๋ยว EP ต่อไปสิมีหยังมาเซอร์ไพรส์นางลอยอีกเนาะ
ทุกคนที่เข้ามาชมเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปไปไป จะพูดแล้วเนาะ
สบายดี
สบายดีนางลอย
สบายดี FC
โดย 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 สบายดี สบายดี